ไม่ไม่ ยับโชว์หน่อยลุงศักดิ์ยับโชว์หน่อยยับโชว์หน่อยยับโชว์
อาจจะมีจุดจบ โดนยึดทรัพย์เหมือน กลุ่มคนเสื้อแดง จะโดนดำเนินคดีซึ่งตอนนี้เขาโดนทั้งคดีทำร้ายร่างกายแลมโบ้ทำร้ายร่างกายศรีสุวรรณนะฮะแล้วก็โดนข้อหาหมิ่นประมาทโดยแลมโบ้แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทพี่สุวรรณก็จะไปแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทอีกนะครับตอนนี้ก็จะแจ้งให้มีการ ยึดทรัพย์ทั้งหมดในการกระทำความผิดด้วย นะฮะเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆฮะจับตามองให้ดี นะครับเรื่องนี้คงเป็นบทเรียนสำคัญนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นตรรกะวิบัติ ที่ปรากฏว่า มีการกระทำความผิดมีผู้จ้างวานในการกระทำความผิดตอนนี้นะครับทราบว่าพี่สุวรรณก็เตรียม ที่จะเอาผิดกับผู้จ้างวานในการก่อเหตุนะครับมาทำร้ายพี่ศรีสุวรรณด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอ้ายศักดิ์นะฮะที่ไปทำร้าย พี่ศรีสุวรรณจันยาตอนนี้ก็ศาลประทับรับฟ้องนัดดำเนินการนะที่ผ่านมาก็เป็นการผลัดฟ้องตอนนี้ศาลก็นัดฟ้องแล้ว นะครับก็ดำเนินการตามกฎหมายว่ากันไปทีละสเต็ปนะในคดีนี้ เป็นคดีของแรมโบ้คดีศรีสุวรรณแรมโบ้ฟ้องหมิ่นประมาทอีกนะครับในขณะที่พี่สุวรรณแจ้งข้อกล่าวหาอย่างน้อยสามข้อกล่าวหา อ่วมเลยทีเดียวฮะแต่คราวนี้ มีคดียึดทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไอ้โบ้มึงดูเอาไว้ กูยั่วมึงแล้วมึงกับกูจนถึงวันตาย
กูบอกมึงแล้ว ไม่ออกไม่ออก ไม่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  ยับโชว์หน่อยลุงศักดิ์ยับโชว์หน่อยยับโชว์หน่อยยับโชว์
บอกมึงรู้ บอกมึงรู้ไอ้โบ้ครั้งต่อไปมึงต้องกินตะเกียบกู มึงต้องกินตะเกียบกูไอ้โบ้ มึงบอกว่า มึงบอกไงมึงบอกว่า ขี้หลุมมูลาขี้หมาแห้งคนบ้ากูไม่เอาอะไรทำนองนั้นตอนนี้ปวกหมายจับมึงกับกูจนวินาทีวันกูตาย มึงต้องเจอตะเกียบกู
บอกเลยว่า เงินที่ได้จริงๆอ่ะมันได้แค่หนึ่งล้านหกหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง
หนึ่งล้านหกหมื่นนะครับ
ครับผม ผมเลยแล้วอีกอย่างกติกาของอ่า อ่าองค์กรไอเงินกองกลางของคณะราษฎร ถ้าอันไหนไม่เข้าข่ายเขาให้ใช้เงินเอง เท่ากับว่าการชกครั้งนี้ไม่ว่าแลมโบ้ไม่ว่าศรีสุวรรณไม่ว่า คดีที่มากระบี่นี้ผมต้องอาศัยเงินพี่น้องที่โอนให้ผมนี่แหละ คุณก็ผู้ชายผมก็ผู้ชาย ชกต่อยนิดหน่อยให้กันมากกว่านี้
เออ
ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูก ผมก็คิดว่าผมทำถูก ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองทำถูก เราลองเอาถูกกับถูกจับมือกันตั้งไฟขึ้นมาเป็นการกุศล
เออ
ชกขึ้นมา เอาเงินทั้งหมด บริจาคช่วยคนน้ำท่วม
โอ้
สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะเขายังไม่หยุดนะเขายังคงเดินหน้าไลฟ์สดนะไปมอบตัวนะบอกได้เงินมาแล้วล้านเอ็ดก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าได้อยู่ล้านหกล้านห้าเขาบอกไม่จริงได้อยู่ล้านเอ็ดเอามาประกันตัวจ้างทนายความ นะครับล่าสุดพี่ศรีสุวรรณจรรยาฮะแจ้งความยึดทรัพย์ลุงศักดิ์นะฮะเปิดเงินบริจาคทำร้ายตนนะครับนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการนะครับองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้เดินทางไปที่สำนักงานปปชนนทบุรีเพื่อยื่นคำร้องขอตรวจสอบกรมน้ำบาดาลยกเลิกเจ็ดโครงการพระราชดำริ ซึ่งถือว่าเป็นรายแรกนะครับโดยนายวีรวิทย์ รุ่งเรืองศิริกุลหรือลุงศักดิ์อายุสิบสองปีบุกทำร้ายร่างกายที่ศูนย์ รับแจ้งความตำรวจสอบสวนกลาง นะครับนายศรีสุวรรณกล่าวถึงกรณีถูกทำร้ายว่าตนได้ยื่น ร้องกับ ปอทเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และได้แจ้งดำเนินคดีกับผู้ที่ทำร้ายตนที่สน.พหลโยธิน เป็นการแจ้งความทำร้ายร่างกายข้อหาเดียว นอกจากนี้พบว่านะการให้สัมภาษณ์ของผู้ทำร้าย มีหลายถ้อยคำเข้าข่ายหมิ่นประมาทเอาอีกมันประมาทอีกนะฮะและ จะดำเนินการแจ้งความในสำนวนขอให้มีการใช้วิธีการพิจารณาตามมาตรา สี่สิบสี่ อนุหนึ่งนะครับยึดทรัพย์ที่มาได้จากการบริจาคทั้งหมดเพราะถือว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดส่วนการไปยื่นให้สรรพากรยังเป็นเรื่องระดับต่อไปขอเคลียร์เรื่องสน.ให้เรียบร้อย นะครับศรีสุวรรณจรรยาบอกแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกิดกับไอ้ศักดิ์เนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคเนี่ยนะครับที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงสามเกลอหัวแข็งนะฮะก็มีการจัดการบริจาคเช่นกัน ปรากฏว่าคนเสียคนหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มแนวหน้าเสื้อแดงยอมเปิดบัญชี ปรากฏว่าถูกสรรพากรเรียกเก็บเงิน นะครับพอไม่มีเงินให้เก็บถูกฟ้องล้มละลาย คดีนี้ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าจับตามองให้ดีไม่จบแค่นี้หรอกตอนนี้โดนข้อหาทำร้ายร่างกาย โดนข้อหาหมิ่นประมาท นะครับและตอนนี้เพิ่มเติมเนี่ยไปแจ้งนะฮะตำรวจเพื่อจะขอทำการยึดทรัพย์ นะครับอีกคดีหนึ่งเพราะว่าเป็นของกลางในการกระทำความผิดนะครับและตอนนี้ก็เตรียมจะไปร้องสรรพากรเหมือนกับกลุ่มคนเสื้อแดงโดนเลย นะครับคดีนี้ แม้จะเป็นคดีเล็กๆนะฮะซึ่งนะฮะไอ้ศักดิ์เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเปิดรับบริจาคได้นะต้องขออนุญาตตามกฎหมายไม่ได้เป็นมูลนิธิแต่ทำไม่ได้ นะครับไปเปิดขึ้นมาเฉยๆแบบนี้โดนสรรพากรเล่นงานตายเลย นะครับเรื่องนี้จับตามองให้ดีฮะว่าจะมีจุดจบ โดนยึดทรัพย์เหมือน กลุ่มคนเสื้อแดง จะโดนดำเนินคดีซึ่งตอนนี้เขาโดนทั้งคดีทำร้ายร่างกายแลมโบ้ทำร้ายร่างกายศรีสุวรรณนะฮะแล้วก็โดนข้อหาหมิ่นประมาทโดยแลมโบ้แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทพี่สุวรรณก็จะไปแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทอีกนะครับตอนนี้ก็จะแจ้งให้มีการ ยึดทรัพย์ทั้งหมดในการกระทำความผิดด้วย นะฮะเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆฮะจับตามองให้ดี นะครับเรื่องนี้คงเป็นบทเรียนสำคัญนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นตรรกะวิบัติ ที่ปรากฏว่า มีการกระทำความผิดมีผู้จ้างวานในการกระทำความผิดตอนนี้นะครับทราบว่าพี่สุวรรณก็เตรียมที่จะเอาผิดกับผู้จ้างวานในการก่อเหตุนะครับมาทำร้ายพี่ศรีสุวรรณด้วยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปั กตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน